สวัสดีครับคนที่เกิดวันอาทิตย์ทุกท่านนะครับวันนี้เราจะมาดูดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เด็กถือถ้วยนะครับก็ผมบอกเลยว่าในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่เรียกว่าไม่ดีไม่ร้ายจนเกินไปเท่าไหร่นักอยู่ในโซนกลางๆนะเดือนนี้คุณจะมีลักษณะนิสัยเหมือนเด็กที่ช่างฝันติดตลกขี้เล่นก็ได้เหมือนกันนะครับเป็นคนที่มีหัวทางศิลปะมีจินตนาการอะไรเงี้ยก็ได้นะแล้วก็อาจจะเป็นคนที่เรียกว่ามีเซนส์มีลางสังหรณ์ค่อนข้างแม่นยำนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนที่คุณอยากรู้อยากลองนะเป็นเดือนที่เขามีความฝันความคิดจินตนาการอะไรก็ได้เช่นกันหรือเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับเด็กอายุน้อยกว่านะครับคนที่เป็นลักษณะลักษณะราศีธาตุน้ำอะไรอย่างเงี้ยนะจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับคุณแต่ผมมองว่าน่าจะเป็นตัวคุณซะมากกว่านะครับ ในการลบค่านะครับ เก้าถ้วยกับสองเหรียญผมตีความว่าไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยตัวเจ้าชะตาน่าจะเป็นลักษณะดวงที่มีผู้ใหญ่นะครับให้การช่วยเหลือในเรื่องของเงินก็ได้นะครับหรือชีวิตยังเรียกว่าเป็นช่วงของการปรับเปลี่ยนอะไรให้มันลงตัวแต่ว่ายังไม่ลงตัวสักทีนะครับต้องค่อยๆปรับไป ภาพรวมเขาเรียกว่าสบายๆนะครับหรือมีเกณฑ์เกี่ยวกับการช้อปปิ้งการทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรม ของดื่มเครื่องดื่มของกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเป็นพวกเกี่ยวกับร้านอาหารงานบริการอะไรก็ได้เช่นกันนะครับมีพ่อม่ายนะ แล้วก็ผู้ใหญ่ที่เป็นอายุมากกว่านะครับอาจจะใจดีกับเรานะคอยช่วยเหลือเรานะครับหรือให้คำปรึกษาเราได้เช่นกัน บางคนเรียกว่าสบายนะครับติดสบายจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียกว่าเป็นช่วงของงานแบบ ใช้ชีวิตอย่างรีแลกซ์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์นะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ได้นะครับการขนส่งส่งออกก็ได้เช่นกันนะครับหรือการเกี่ยวข้องกับ ในเรื่องของการเจรจาติดต่ออะไรอย่างเงี้ยเลยนะแล้วก็ในภาพรวมคือชีวิตนะครับอย่างที่บอกว่า มันอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณอยากจะก้าวหน้าหรือก้าวไปข้างหน้านะครับแต่ว่านะสถานการณ์โดยรวมมันเหมือนกับคุณอยู่นิ่งอ่ะยังวนเวียนวนเวียนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ การงานนะครับสิบเหรียญแล้วก็เป็นไพ่ หนึ่งคทานะครับแสดงว่าเดือนนี้เป็นคนลักษณะได้งานใหม่นะครับหรือโดดเด่นเรื่องของการงานด้วยเช่นกันเป็นจังหวะที่ดีนะครับแต่แต่ว่าอย่างที่บอกว่าไพ่เจ้าชะตาคือไพ่ถ้วยอะครับมันผมว่ามันก็เป็นโทนกลางๆอยู่แล้วนะครับก็อาจจะมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับงานที่ ได้จับเงินก้อนงานที่ต้องลงทุนเยอะหรืองานธุรกิจใหม่ๆที่อาจจะเรียกว่าต้องใช้เงินทุนเยอะอะไรก็ได้เช่นกันนะครับหรือเป็นงานที่เกี่ยวกับการเงินอะไรอย่างเงี้ยรวมไปถึงธุรกิจกงสีธุรกิจที่เกี่ยวกับครอบครัวก็ได้เช่นกันนะครับมีโอกาสได้เปิด มีโอกาสได้เกี่ยวกับเริ่มโปรเจกต์ใหม่อะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้เช่นกัน ทำงานประจำอยู่เดือนนี้นะครับก็มีโอกาสที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามานะครับหรือมีโอกาสที่จะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือได้โครงการใหม่ตำแหน่งใหม่เกิดขึ้นรวมไปถึงอาจจะ มีเพื่อนที่ทำงานใหม่อะไรก็ได้เช่นกันนะถ้าตกงานอยู่ในนี้ผมว่ายังเรียกว่ามีโอกาสได้งานนะยังมีโอกาสที่จะได้งานอยู่นะครับถ้าจะมองหางานเนาะแล้วก็ในในเดือนนี้เนี่ยผมมองว่ามีโอกาสเกี่ยวกับเรื่องเงินเนี่ยทำเงินได้หรือได้จับงานที่ต้องเอ่อเกี่ยวข้องกับเงินเยอะครับแต่ผมยังมองว่าส่วนตัวคนวันอาทิตย์ไม่น่าจะเป็นเรื่องของการที่จะได้เงินเข้ามา หรือต้องให้เข้ามาก็ยังไม่ใช่จังหวะที่เก็บได้อะนะมีได้มาก็ต้องมีเหตุต้องเสียออกไปอะไรอย่างเงี้ย การเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสถานการณ์เป็นสองเหรียญผมว่าการเงินมันยังแบบ ยังพอถูถ่ายไปได้แต่ยังไม่ดีเท่าไหร่อย่างที่บอกเจ้าชะตาเป็นไพ่เด็กถือถ้วยอ่ะผมมองว่า ชีวิตนะครับแม้จะมีชีวิตในเรื่องของการเงินเนี่ยอาจจะยังไม่ได้โดดเด่นนะครับพอถูถ่ายได้เพียงแต่ว่ามี Tower ขึ้นมาเนี่ยก็ไม่ได้ว่าแย่นะครับยังยังไปได้อยู่แต่ว่ามันอาจจะมีเหตุต้องเสียเงินแต่แบบเราไม่ได้คาดคิดอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็ มี The Fool เข้ามาบางทีการที่เราไป ประมาทเลินเล่อหรือทำอะไรที่แบบว่าไม่ไม่มีความรู้พอหรืออาจจะแบบไป ทำให้แบบขาดการยั้งคิดหรือตามใจตัวเองจนเกินไปมันจะมีเหตุให้ต้องเสียเงินได้หรือมีโอกาสที่ต้องแบบมีรายจ่ายที่เราไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนะครับก็ทำให้ ในเดือนนี้นะครับการเงินแผนที่วางไว้อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันล่มนะ The Tower ในที่นี้นะครับบางทีอาจจะของนะพังชำรุดอะไรอย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์จะต้องไปซ่อมไปแซมมันหรือต้องซื้อใหม่ The Fool ขึ้นมาเนี่ยบางทีเรียกว่า เหมือนกับยังยังเรียกว่ายังแบบยังไม่ค่อยมีความ ตระหนักพอว่าเฮ้ยแบบเราใช้เงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับบางทีก็ใช้เงินตามใจตัวเองจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยบางทีชอบเที่ยวชอบแบบหลั่นล้ายังเฮฮาปาร์ตี้อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็อาจจะเป็นช่วงจังหวะที่ว่าเออเงินมันจะแบบ มันต้องหมุนอยู่อะนะแล้วก็จะมีเหตุที่ต้องเสียเงินอยู่เป็นระยะระยะก็ได้หรืออาจจะมีเสียเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินเป็นก้อนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมีเหตุที่แบบ เฮ้ยต้องใช้จ่ายกระทันหันนะก็ต้องระวังตรงนี้นะครับ ของคุณเป็นไพ่ Temperance แล้วก็เป็นไพ่ ราชินีนะครับ ก็คือจักรพรรดิดีๆนะบอกว่าความรักในเดือนนี้ผมคิดว่าจะมีเรื่องของการเจรจาตกลงกันนะครับสำหรับบางคนอาจจะเป็นการตกลงกับแม่ของอีกฝ่ายหนึ่งหรือผู้ใหญ่ของอีกฝ่ายก็ได้เช่นกันนะ Temperance จะเป็นการเคลียร์ก็ได้การไกล่เกลี่ยอะไรกันบางอย่างเป็นการตกลงอะไรกันก็ได้นะครับรวมไปถึงการเปลี่ยนนะครับโอกาสเปลี่ยนเช่น อาจจะช่วงของการย้ายบ้านย้ายที่อยู่ย้ายห้องนอนก็ได้นะครับหรือการเปลี่ยนจัดของในบ้านใหม่นะครับสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ ถ้าโสดอยู่คิดว่ายังมีคนคุยคุยนะคุยคุยกันอยู่แต่ว่าถามว่าจะมีโอกาสได้แฟนไหมในช่วงนี้ก็มีโอกาสนะครับอาจจะยังไม่แบบลงหลักปักฐานว่าเอ้ย ใช่นะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเออคุยกันกิ๊กๆกันอยู่หรืออาจจะมีอะไรกันและก็ได้แต่ว่ายังไม่ลงเอยว่าเฮ้ยใช่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ คราวนี้ ในเรื่องของความรักนะครับถ้ามีแฟนอยู่แล้วแบบยังไม่ได้อยู่เป็นครอบครัวด้วยกันผมว่าความรักก็อยู่ในเกณฑ์ที่แบบต้องปรับตัวเข้าหากันอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือมีการจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตอะไรบางอย่างให้มันสมดุลกันและกันนะรวมไปถึงว่า จะเรียกว่าอยู่ไกลกันก็ได้บางคนอาจจะมีการคุยกันผ่านแชทผ่านออนไลน์อย่างเงี้ยนะครับแต่ถามว่าภาพรวมบรรยากาศความรักผมว่ายังอยู่ในทรงดีๆอยู่นะยังโอเคอยู่นะครับรวมไปถึงคนที่แบบมีแฟนเป็นเพศเดียวกันหรือรักแบบ อ่าอาจจะไม่ใช่รักแบบเขาเป็นรักทางเลือกอะนะเกี่ยวกับเพศทางเลือกอะไรอย่างเงี้ยนะครับจะเป็นความรักที่เรียกว่าเออยังต้องแบบ มีการไปมาหาสู่กันอยู่ยังประคองกันได้อยู่นะครับในภาพรวมผมว่าความรักก็ยังประคองกันได้นะครับในหลายๆคู่นะครับก็ยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรให้กังวลใจนะครับในเรื่องที่ต้องระวังคือเรื่องของการทะเลาะกันนะครับปัญหาปากเสียงอย่างปัญหาที่บอกว่าการพูดกันอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบเราสนุกเราตลกอะแต่ว่า มันคนอื่นมันไม่ตลกกับเราอะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะทะเลาะกันได้ด้วยกันนะ The Chariot นะครับไพ่สุดไพ่ The Chariot อย่างนี้นะครับเป็นไพ่นักรบบอกเลยว่าในเดือนนี้นะครับคนวันอาทิตย์น่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง หรือชีวิตเนี่ยเขาบอกว่าต้องสู้ต้องฝ่าฟันนะครับอุปสรรคปัญหามันมีไว้ให้เราแบบลุยอะไรอย่างเงี้ยนะสุขภาพนะครับคนวันอาทิตย์จะต้องระวังเรื่องเบาหวานน้ำหนักตัวอ้วนขึ้นนะเดือนนี้อ้วนขึ้นนะครับชัดเจนว่าเดือนนี้อ้วนแน่นอนนะครับลองไปชั่งน้ำหนักดูก็ได้อ่ะ เดือนตุลานะครับชั่งน้ำหนักดูเลยว่าเฮ้ยจากเดือนกันยามันเพิ่มขึ้นจริงไหมแต่ผมว่าคนวันอาทิตย์น่าจะน้ำหนักตัวขึ้นอ้วนขึ้นนะครับเบาหวานด้วยอะไรเงี้ยต้องระวังของการซุ่มซ่ามนะครับซุ่มซ่ามประมาทอะไรอย่างเงี้ยนะเรื่องของรถต้องระวังนะครับรถพังรถเสียหรือมีเกณฑ์เกี่ยวข้องกับรถยานพาหนะก็ได้ในเดือนนี้นะครับไปแต่งรถไปซ่อมรถไปเข้าศูนย์อะไรเงี้ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นรวมไปถึงหลายๆคนนะครับมีโอกาสได้ซื้อรถใหม่ เดือนนี้นะถ้ามีโอกาสทำบุญนะครับเดินทางไปทำบุญนะครับเป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาแล้วก็ซื้อของใหม่เข้ามาในบ้านถ้าของชิ้นไหนพังนะครับ ทิ้งไปซะแล้วก็เอาของมามาแทนนะครับอย่าเสียดายเนาะเดือนนี้หลายๆคนอาจจะมีโอกาสที่จะมีบุตรได้มีลูกได้เช่นกันนะครับก็จะมานะครับสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะครับผมก็ทำนายให้คร่าวๆแล้วกันดูแล้วก็ subscribe ไลค์แชร์นะครับเรายังพยายามอัปเดตดวงทุกๆครั้งนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกด subscribe นะครับพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย